เมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ทีมงานหนังสั้นชั้นม.ปลาย โรงเรียนทุ่งหว้าวรวิทย์ได้ร่วมรับรางวัลในโครงการประกวดหนังสั้นเพื่อส่งเสริมประเพณีไทยในท้องถิ่น ซึ่งทีมงานได้ไปรับรางวัลที่รัฐสภา และมีหม่อมหลวงราชวงศ์วุฒิเลิศเทวกุลเป็นประธานในพิธี
การคัดกรองผลงานภาพยนตร์สั้นเพื่อส่งเสริมประเพณีไทย ระดับต่างๆ คณะกรรมการตัดสินผลงานภาพยนตร์สั้นเพื่อส่งเสริม
ซึ่งทีมงานหนังสั้นชั้นม.ปลายได้รับโล่รางวัลชมเชยอันดับหนึ่งระดับประเทศ เกียรติบัตร และเงินรางวัล ซึ่งการทำผลงานในครั้งนี้เป็นเกียรติและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทุ่งหว้าวรวิทย์อีกด้วย